มันมากันแล้ว ก็ผมไม่บอกพี่เองอ่ะ
เออกูลืม มันมากันแล้วเว้ย
พี่บอกมาทำไม
ไอ้พวกนี้มันยังไม่รู้อ่ะตามวะ
ครับครับ
พวกแกมาจากไหนอ่ะ
ไต้หวันคือถิ่นที่เราจากมา
แล้วโค้ดผ่านอ่ะ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
แล้วหมายเลขอ่ะ
เจ็ดหนอนสาสองสามสี่วันทูสี่ข้างข้างฉิก
พอแล้วกูมึน
ไอ้พวกค้าของเถื่อนผิดกฎหมายวันนี้คือวันสยบพวกแกละหยุดได้ทุกคน อะไรวะ
ตามกฎของเราเนี่ยเอาเงินมาก่อนแล้วก็เอาสินค้าไป
เราก็มีกฎเหมือนกันนะเงินไปของมา ทีนี้รับปืนได้หรือยัง
ได้เลยเชิญ
เอาของมาด้วย มันไปด้านหลังตามไป
ตำราเตะไม่เต็มบาท
สวยจังเลยระวังจะใช้หนูกว่านี้เยอะเลยด้วยปากดีนะตอนนั้นที่ฉันไม ช่วยนายเป็นชิ้นไปแล้ว ซาฟารีและกังฟูอยู่ไหนกันแน่เนี่ยฮะ
โอ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่โอ้
ไม่ต้องเรียกกันตามมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนแล้วเนี่ย
ไหนมาได้อ้วน
โอ้ของเดี๋ยวนี้
ว้าว ตามไปที่หัวทิ่มตาย
พี่ใหญ่
ไปร้องไปฆ่าแม่งเลยอ่ะเล่
ให้เสียงโดยทีมงานพันธมิตร
ไหนอะ ไหนกังฟูอยู่ไหนอะ
โน่นไงจ๊ะอยู่ที่ภูเขาด้านโน้นเราจะต้องปีนเขาลูกนั้นไปก็ถึงแคมป์
โอ้โห
เราจะมาแข่งกันว่าใครจะไปถึงก่อนฉันจะต่อให้พวกเธอล่วงหน้าไปก่อนสิบนาที
นะแน่ใจว่าจะชนะพวกเรา
ก็ต้องลองดู เอาละไปได้
เฮ้ยเร็ว
ไหวเลย
เฮ้ย ขอดีๆเดี๋ยวเหมือนว่าไอ้จังเลย
โอ้ย โอ้โหมันจะเล่นแค่คนเดียวพี่
ให้เราดูสิ
ไหน
ชุดดำก็ไปไหนอะ
เฮ้ยชุดส้มตามมาแล้วเนี่ยเยอะแยะเลยเราไปดักหน้ามันก่อนดีกว่า
ไปเลยไป
ด้วยแล้ว
อ้าว
ไอ้ลูกหนีไป
พวกแกมันเป็นคนร้ายแน่แน่
เออหน้าตาเป็นคนร้ายสุดๆเลย
ยิงหัว
แล้วก็ขวางพ่อ
นี่ไปแล้วเข้าพวกมันไปทางโน้นแล้วอ่ะ เออดูโน้นแน่ฮะไอ้ชุดขาวมาอีกคนนึงแล้วพวกไหนไม่รู้
ต้อง
จัดการมันเลย
ต่อยอะไรเนี่ย วันเด็กเลยนะโอ้ยนี่เออเอออย่างไรไอ้ดู
เอาไง
การแข่งทำไมต้องการอะไรหลีกไปแล้วก็โดนหักหรอก
ไปเลย ได้เวลาดีแล้วเราไปกันเถอะเร็ว
เด็กแล้วผู้ใหญ่โอ้ยใจร้ายโอ้ยเด็กนี่ก็หนักไม่ใช่เล่น
โอ้ย ของการเที่ยวนี้
จะร้องไปถึงไหนอ้วน
ก็มันจะเล่นกูคนเดียวอ่ะ
มันจะเล่นเพราะมึงร้องนั่นแหละมันรำคาญ
เฮ้ย เฮ้ย เอายามาตราสามให้ครูไปสิ
แล้วได้พี่
เออ พี่ใหญ่อ่ะ ทำไมพาน้องวิ่งหนียังกันหนีปอบแบบนั้นเลยนะแล้วบอกว่าไม่มีอะไรเลยมันยิงเปรี้ยงไล่หลังไม่ไม่ตายก็ได้มาฝุ่นแล้วนะพี่นะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ อธิบายว่ามันทำไม ทำไม ทำไมพาน้องวิ่งแบบนี้ทำไม
อย่าอ่อนเพราะมากไปลูกผู้ชาย
เขาไม่ร้องไห้กันหรอกถ้ามึงตายนะเมียมึงต้องได้กูแน่ๆอยู่แล้วอย่าเสียใจ
โอ้ยมึงจะยึดเมียกูเหรอไอ้นายโชน
เดี๋ยว เฮ้ย ปากเขาตาย
ไม่ได้แบบนี้เฮ้ยอยากตายหรือไงวะ ไม่อยากตายแล้วก็มึงจะร้องไห้นะรำคาญเว้ย ผ่านเหตุการณ์นี้ไม่ได้ก็รวยอ่ะถ้ารวยแล้วมึงจะหาเมียสักกี่คนก็ได้มึงจะเอาใครเอาทัดซวงบกมรกตแถมราคาการสามคนยังได้เลยโอ้โหสามคนรวมกันหน้าอกจะขนาดไหนวะกูเอาเดี๋ยวแล้วเอามาเลยแล้วเข้า
กูเอาด้วยกูเอาด้วย
โอ้โห
ขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
โอ้ยมึงมึง
เริ่มเริ่ม